ในช่วงบ่ายวันหนึ่งที่เงียบสงบ นักตกปลากลุ่มหนึ่งค้นพบคดีอุกฉกรรจ์วิธีการลงมือที่โหดเหี้ยมกับท่าทีอวดดี ต้องมีความแค้นมากขนาดไหนกัน คนร้ายถึงลงมืออย่างเหี้ยมโหดเช่นนี้ แม้แต่ลูกผู้ไร้เดียงสาสองคนของผู้ก่อร้ายก็ไม่สามารถรอดพ้นจากเงื้อมือของปีศาจร้ายได้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าในวันนี้ คือคดีฆาตกรรมในทะเลสาบสุริยันจันทราของไต้หวัน ในวันที่ 9 กันยายน ปี 1999 มีนักตกปลา 3-4 คนกำลังมองหาจุดตกปลาอยู่ริมแม่น้ำสือสุยเคอตอนเช้าตรู่ ในแม่น้ำสายนี้มีสัตว์น้ำจำนวนมาก ก็เลยกลายเป็นที่พักพิงของนกจำนวนมากด้วย แล้วกระแสน้ำก็ไม่แรงเกินไป เรียกได้ว่าเป็นกระแสน้ำที่เหมาะสำหรับการตกปลา เพียงไม่นานคนกลุ่มนี้ก็เจอทำเลดี และนั่งตกปลาแบบสบายๆ เช้าวันนี้เงียบสงบมาก จนกระทั่งตอนบ่ายโมงกว่า คนหนึ่งในนั้นก็ลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขาเล็กน้อย แล้วเขาก็บังเอิญมองเห็นวัตถุที่เหมือนทรงกลมอยู่ตรงริมตลิ่งในระยะไกล เขารู้สึกแปลกใจจึงเรียกเพื่อนๆให้มาช่วยดู แล้วทุกคนก็ตกตะลึงจนชะงักไป ผู้ชายหนึ่งในนั้นหยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมาด้วยมืออันสั่นเทาเพื่อโทรแจ้งตำรวจ หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็รีบมายังที่เกิดเหตุ ในตอนนั้นยังไม่สามารถแยกแยะลักษณะของใบหน้าได้ แต่จากที่เห็นว่าผมสั้น ในเบื้องต้นจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพศชาย จากนั้นตำรวจก็พบกระดูกเชิงกรานของมนุษย์ชิ้นหนึ่งอยู่แถวนั้น แพทย์นิติเวชพบว่าทั้งสองส่วนนี้มีร่องรอยการจัดการที่ชัดเจนมาก ดังนั้นแพทย์นิติเวชจึงวินิจฉัยว่านี่คือคดีแยกชิ้นส่วนร่างกาย ตำรวจจึงขยายขอบเขตการค้นหาอย่างรวดเร็ว แล้วในที่สุดก็พบชิ้นส่วนร่างกายอีกส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ชิ้นส่วนร่างกายเหล่านี้จะเป็นของบุคคลเดียวกัน ขณะเดียวกันตำรวจก็เก็บลายนิ้วมือข้างซ้ายของผู้เคราะห์ร้ายมาได้ จุดนี้ทำให้ตำรวจดีใจมาก เพราะจะได้อาศัยลายนิ้วมือนี้ในการยืนยันตัวตนของผู้เคราะห์ร้าย แต่หลังจากเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือในฐานข้อมูลแล้ว กลับไม่พบข้อมูลที่ตรงกัน นอกจากนี้แพทย์นิติเวชยังพบเบาะแสใหม่เพิ่มเติมคือ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เหยื่อตั้งใจกรีดอายไลเนอร์ไว้ ซึ่งโดยปกติผู้ชายคงไม่กรีดอายไลเนอร์เอง หรือว่าจะวินิจฉัยเพศของเหยื่อผิดตั้งแต่แรก ด้วยเหตุนี้แพทย์นิติเวชจึงตรวจสอบกระดูกเชิงกรานใหม่อีกครั้งอย่างละเอียด รวมทั้งตรวจสอบ DNA ด้วย แล้วผลตรวจก็ระบุว่าผู้เคราะห์ร้ายน่าจะเป็นเพศหญิง เนื่องจากยังไม่สามารถระบุตัวตนของเหยื่อได้ ตำรวจจึงทำได้เพียงให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการสเก็ตภาพมาวาดภาพต้นฉบับ แล้วตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ ด้วยหวังว่าจะมีคนที่รู้จักมาแจ้งความ แต่เรื่องราวก็ไม่ราบรื่น เวลาผ่านไปนานแล้วก็ยังไม่มีข่าวคราว คดีนี้ก็ค่อยๆกลายเป็นคดีที่ค้างคา หลังจากพบร่างได้ไม่นานในเวลา 01:21 น.ของวันที่ 21 กันยายน ปี 1999 ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวในเมืองหนานโถ เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ผู้รอดชีวิตต่างก็ตามหาญาติของตนเองท่ามกลางซากปรักหักพังเพื่อดูว่าแต่ละคนอาการเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวสกุลพานที่อาศัยอยู่ในเขตผูหลี่ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดแผ่นดินไหวก็กำลังกังวลถึงความปลอดภัยของลูกสาวที่ชื่อพานอาอ้ายพวกเขารออยู่นานกว่าจะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคุณแม่พานก็รีบกดรับสายแม่นี่อาอ้ายนะฉันสบายดีตอนนี้ฉันต้องรีบไปทำธุระที่อื่นอีกไม่นานก็กลับมาแล้วแม่ยังไม่ทันได้ถามอะไรเพิ่มโทรศัพท์ก็วางสายไปแล้วจริงๆแล้วเมื่อรู้ว่าลูกสาวสบายดีครอบครัวสกุลพานก็น่าจะดีใจถึงจะถูกแต่โทรศัพท์สายนี้กลับทำให้คุณแม่พานรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะน้ำเสียงของลูกสาวที่ได้ยินในสายค่อนข้างห้วนแล้วที่ผ่านมาอาพานก็ไม่เคยตะคอกเรียกแม่แบบนี้มาก่อนคุณแม่พานรู้สึกแปลกใจมากและสงสัยว่าคนทางปลายสายใช่ลูกสาวของเธอจริงหรือเปล่า หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวทั่วทั้งไต้หวันก็กำลังวุ่นอยู่กับการช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บและฟื้นฟูสิ่งปลูกสร้างหลังเหตุภัยพิบัติก็เลยยิ่งไม่มีใครพูดถึงคดีการแยกชิ้นส่วนร่างกายที่มีเงื่อนงำนี้ในภัยพิบัติครั้งนี้ทะเลสาบสุริยันจันทราที่ตั้งอยู่ในเมืองหนานโถก็ได้รับผลกระทบเช่นกันในสถานที่บางแห่งจำเป็นต้องซ่อมแซมใหม่ ในวันที่ 8 ตุลาคมขณะที่กำลังดำเนินการซ่อมบำรุงจู่ๆพนักงานที่ชื่อนายหวงก็มองเห็นวัตถุลอยอยู่บนผิวน้ำในระยะไกลจนเมื่อวัตถุสองชิ้นถูกกระแสน้ำพัดมาใกล้ฝั่งนายหวงจึงมองเห็นอย่างชัดเจนว่าแท้จริงแล้วคือชิ้นส่วนร่างกาย ตำรวจหนานโถรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุและเริ่มดำเนินการเก็บกู้ในที่สุดก็พบชิ้นส่วนร่างกายอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงปากท่อระบายน้ำของทะเลสาบสุริยันจันทราแต่ชิ้นส่วนร่างกายนี้ไม่ใช่ของบุคคลเดียวกัน หลังจากนำซากกระดูกมาต่อกันแล้วลักษณะทางกายภาพก็ค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้นแพทย์นิติเวชวินิจฉัยว่าผู้เคราะห์ร้ายเป็นผู้หญิง2คนอายุระหว่าง 17 ถึง 25 ปีพวกเธอถูกแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานจึงยากที่จะแยกแยะใบหน้าได้ตำรวจจึงต้องใช้วิธีตีพิมพ์ภาพจำลองลงในหนังสือพิมพ์อีกครั้งและบอกชาวบ้านในเมืองหนานโถและบริเวณใกล้เคียงว่าหากช่วงนี้มีผู้หญิงในครอบครัวที่ตรงกับเงื่อนไขนี้หายตัวไปก็สามารถมาขอดำเนินการระบุตัวตนที่สถานีตำรวจได้ แต่ในตอนนั้นพวกเขาเพิ่งผ่านเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาผู้คนต่างก็สูญเสียญาติพี่น้องดังนั้นคนที่มาขอระบุตัวตนด้วยส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่สูญเสียคนในครอบครัวจากเหตุแผ่นดินไหว ในท้ายที่สุดจึงยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายได้ บนร่างของผู้เคราะห์ร้ายมีรอยแผลที่ชัดเจน ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเธอถูกวางแผนทำร้าย และเนื่องจากไม่สามารถระบุตัวตนได้ ส่งผลให้คดีนี้มีความคืบหน้าช้ามาก ถึงแม้คดีนี้จะมีเบาะแสไม่มาก แต่ตำรวจก็ยังไม่ยอมแพ้ แล้วในตอนนั้นตำรวจก็สังเกตเห็นกระเป๋าหนังสองใบที่ดูน่าสงสัย เดิมทีกระเป๋าหนังสองใบนี้ถูกพบอยู่บนถนนที่จะมุ่งหน้าไปเมืองไถจง ในกระเป๋ามีของใช้ประจำวันจำนวนหนึ่ง และไดอารี่หนึ่งเล่ม ในไดอารี่บันทึกเกี่ยวกับความขัดแย้งของคู่รักคู่หนึ่ง ตอนที่พวกเขาจะเลิกกัน ต่างก็มีอารมณ์รุนแรง แล้วเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมแบ่งชิ้นส่วนร่างกายหรือเปล่า ตำรวจจึงตรวจสอบคนสองคนที่อยู่ในไดอารี่ แต่กลายเป็นว่าสองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ความหวังอันริบหรี่ที่มีอยู่จึงพังทลาย แล้วในขณะที่คดีนี้กำลังจะกลายเป็นคดีปริศนาที่คลี่คลายไม่ได้ ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ฉบับหนึ่งก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เดิมทีตอนที่ตำรวจพบศีรษะของผู้เคราะห์ร้ายที่อยู่ในน้ำ ถึงแม้ศีรษะทั้งสองชิ้นจะบวมมาก แต่จากรายละเอียดต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์จึงยังสามารถวินิจฉัยได้ว่า ทั้งสองคนหน้าตาเหมือนกันมาก และมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นฝาแฝดกัน ด้วยเหตุนี้แพทย์นิติเวชจึงเก็บตัวอย่าง DNA จากร่างทั้งสองมาเปรียบเทียบกัน แล้วจากผลตรวจ DNA ก็ทำให้ตำรวจสามารถยืนยันได้ว่า ทั้งสองคนเป็นฝาแฝดหญิงคู่หนึ่ง ตำรวจรีบนำภาพจำลองของสองพี่น้องเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์ เพื่อให้สามารถยืนยันตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายได้เร็วยิ่งขึ้น เพียงไม่นานก็มีผู้ชายแซ่หวังมาหาตำรวจ นายหวังมีลูกสาวฝาแฝดที่หายตัวไปพอดี เมื่อชายหนุ่มได้เห็นร่าง เขาจึงจำได้ทันทีและร้องไห้คร่ำครวญ ตำรวจที่ทำคดีรีบเข้าไปประคองและปลอบโยนนายหวัง จากคำให้การของนายหวังทำให้ตำรวจได้ข้อมูลสำคัญมาเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือภรรยาของเขาก็หายตัวไปเช่นกัน หลังจากได้ข้อมูลนี้ตำรวจที่ทำคดีก็นึกโยงไปถึงคดีที่ยังคลี่คลายไม่ได้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหว ดังนั้นตำรวจจึงรีบนำ DNA ของชิ้นส่วนที่พบในทะเลสาบสุริยันจันทรา กับ DNA ของชิ้นส่วนที่พบในแม่น้ำสือสุยเคอ รวมทั้ง DNA ของนายหวังมาเปรียบเทียบกัน หลังจากตรวจสอบแล้วก็พบว่าพวกเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันจริงๆ ในที่สุดก็สามารถระบุตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายทั้ง 3 รายได้ ผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกพบในวันที่ 9 กันยายนก็คืออาอ้ายจริงๆ ส่วนอีกสองคนที่ถูกพบในวันที่ 8 เมษายน บริเวณทะเลสาบสุริยันจันทรา ก็คือลูกสาวสองคนของเธอ ครอบครัวที่มี 4 คนถูกทำร้ายไป 3 คน เป็นไปได้ว่าจะเป็นฝีมือของคนเดียวกัน เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป ทั่วทั้งไต้หวันก็ตกอยู่ในความหวาดผวา บางคนถึงขั้นเรียกผู้ก่อเหตุคดีนี้ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์แห่งไต้หวัน เมื่อระบุตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายได้แล้ว การสอบสวนในลำดับต่อไปก็ง่ายขึ้นมาก จากการสอบสวนพบว่าอาอ้ายกับนายหวังซุนอี้แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะหายตัวไป ทั้งสองคนแยกทางกันนานแล้ว โดยปกติลูกสาวสองคนจะใช้ชีวิตอยู่กับแม่ ต่อมาตำรวจที่ไปที่โรงแรมในเมืองไถจงที่อาอ้ายทำงานอยู่เพื่อสอบถามสถานการณ์ จากคำบอกเล่าของพนักงานโรงแรมทำให้รู้ว่าปกติเธอจะไม่ค่อยลาหยุดและใช้จ่ายอย่างประหยัด อาอ้ายมีเงินฝากก้อนโตและมีรถที่เป็นชื่อของเธอหนึ่งคัน ประเด็นนี้ช่วยให้ตำรวจมีเบาะแสมากขึ้น พวกเขารีบไปที่ธนาคารเพื่อขอตรวจสอบความเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากของอาอ้าย ขณะเดียวกันตำรวจอีกทีมหนึ่งก็ไปตรวจสอบเรื่องรถยนต์ เพียงไม่นานการตรวจสอบของทั้งสองทีมก็ได้ผลลัพธ์ว่า หลังจากอาอ้ายเสียชีวิต มีคนทยอยถอนเงินจากบัญชีของเธอไป 2 ล้านกว่าเหรียญ ส่วนรถยนต์ของเธอก็มีคนเอาไปขายทิ้งแล้ว เมื่อเปรียบเทียบภาพในกล้องวงจรปิด ตำรวจก็สามารถยืนยันได้ว่าสองคดีนี้เป็นฝีมือของคนเดียวกัน ชายต้องสงสัยคนนี้ชื่อว่าอูอิงหง เป็นคนขับรถแท็กซี่ ทุกวันเขาจะไปรอผู้โดยสารอยู่แถวโรงแรมที่อาอ้ายทำงานอยู่ ทั้งสองคนได้เจอกันหลายครั้งจนสนิทกัน แล้วเพียงไม่นานทั้งคู่ก็ตกลงคบหากัน ตอนนั้นอาอ้ายแยกทางกับสามีแล้ว หลังจากเธอกับอิงหงคบหากัน ทั้งสองคนก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน อิงหงจึงสนิทกับลูกสาวสองคนของอาอ้ายมากขึ้น ในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดกับอาอ้ายมากที่สุดในตอนนั้น เมื่อแฟนสาวหายตัวไป แต่เขากลับไม่แจ้งความ แถมยังยักยอกทรัพย์สินของเธอไปด้วย อิงหงจึงน่าสงสัยมาก เมื่อระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว ตำรวจจึงดำเนินการจับกุมทันที ตำรวจจับกุมอิงหงที่เมืองไถจง ตอนนั้นเขากำลังหลบหนีไปกับแฟนสาวที่ชื่อนางสาวชุย ตอนแรกที่ถูกจับกุม อิงหงยืนกรานหนักแน่นว่าไม่รู้เรื่องที่สามแม่ลูกถูกทำร้าย พอตำรวจถามถึงเบาะแสของอาอ้าย อิงหงบอกว่าอาอ้ายกับลูกสาวไปเที่ยว ตำรวจเห็นว่าเขาปากแข็งจึงนำหลักฐานทั้งหมดมาแสดงต่อหน้าอิงหง ถึงแม้ตำรวจจะรู้ว่าเขาพูดโกหก แต่ก็ยังไปตรวจสอบประวัติการเดินทางของสามแม่ลูกสกุลพานที่สนามบิน สามแม่ลูกมีประวัติการซื้อตั๋วเครื่องบินจริง แต่นั่นเป็นข้อมูลตอนที่บินไปประเทศไทยตั้งแต่หลายเดือนก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งอิงหงก็เดินทางไปด้วย นอกนั้นตำรวจก็ไม่พบข้อมูลอื่นของสามแม่ลูกเลย ตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานเรื่องอิงหงถอนเงินและขายรถแล้ว ตอนที่ตรวจค้นภายในบ้านของอิงหง ตำรวจพบว่าเขาใช้ปากกาสีแดงวงวันที่ในปฏิทินตั้งโต๊ะเอาไว้ ได้แก่วันที่ 23 สิงหาคม วันที่ 4 5 และ 16 กันยายน เมื่อนับรวมวันที่ 23 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่อาอ้ายปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ตำรวจก็วิเคราะห์ว่าวันที่เหล่านี้น่าจะเป็นวันที่อิงหงทำร้ายและจัดการร่าง ตำรวจนำหลักฐานทั้งหมดมาไว้ตรงหน้าอิงหง ในตอนนั้นเขาไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้อีก ดังนั้นจึงยอมเล่าความจริงทั้งหมดออกมา จากคำสารภาพของอิงหง อาอ้ายกับอิงหงอยู่ด้วยกันหลายปีแล้ว ทั้งสองคนไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่ไร้อนาคตนี้เลย อาอ้ายไม่เคยนึกถึงเรื่องหย่า ส่วนอิงหงก็มีความสัมพันธ์ลับๆกับพนักงานโรงแรมที่ชื่อนางสาวชุย เรื่องที่อิงหงนอกใจกลายเป็นชนวนที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้แตกหัก ทั้งสองคนทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมาก แล้วเวลาที่ทะเลาะกัน ปัญหาเรื่องเงินก็มักจะกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ จากคำบอกเล่าของอิงหง ก่อนเกิดเหตุอาอ้ายบอกว่าต้องการขายบ้าน แต่แล้วตอนที่ดำเนินการยืนยันชื่อเจ้าของบ้าน ทั้งสองคนก็ทะเลาะกัน อิงหงใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่ออาอ้าย แต่บ้านกลับตกเป็นชื่อของเธอกับลูกสาวสองคน อิงหงก็เลยโกรธมาก เขาบอกตำรวจว่าเขาเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่ง ก็เลยข่มความโกรธเคืองทั้งหมดไว้ในใจ จนเขาทนไม่ไหวแล้วจึงระเบิดออกมา ด้วยเหตุนี้เขาถึงได้ลงมือกับอาอ้ายอย่างโหดเหี้ยม ตอนประมาณบ่ายโมงของวันที่ 22 สิงหาคม อิงหงถือโอกาสตอนที่อาอ้ายยังไม่เลิกงาน ใส่ยานอนหลับลงไปในยาจีนที่เธอกินเป็นประจำ พออาอ้ายกลับมาก็ดื่มยาจีนจนหมดตามปกติโดยไม่ได้ระวังตัว ผ่านไปครู่หนึ่ง เธอก็หลับไปด้วยฤทธิ์ของยา เมื่อเห็นเช่นนั้น อิงหงก็หยิบถุงใบหนึ่งออกมาคลุมศีรษะของอาอ้าย หลังจากอิงหงนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ลากร่างของอาอ้ายไปไว้ในอ่างอาบน้ำในห้องน้ำ แล้วใช้อุปกรณ์ครัวด้ามหนึ่งมาจัดการร่าง จากนั้นก็นำชิ้นส่วนจำนวนหนึ่งไปทิ้งลงในชักโครก ส่วนที่เหลือก็นำถุงพลาสติกทึบแสงมาห่อไว้แล้วนำไปใส่ไว้ในช่องแช่แข็ง ในวันที่ 23 สิงหาคม อิงหงโทรศัพท์ไปที่โรงแรม โดยบอกว่าอาอ้ายป่วยกระทันหันต้องไปหาหมอที่เมืองไทเป ซึ่งข้ออ้างนี้ก็สมเหตุสมผลมาก ถึงแม้เจ้าหน้าที่ของโรงแรมจะรู้สึกว่าช่วงนี้งานยุ่ง แต่ก็ยอมอนุญาตให้อาอ้ายลาหยุด อิงหงยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของอาอ้ายตามปกติ จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม แต่ยังใช้อุปกรณ์ด้ามนั้นมาหั่นผักทำอาหารด้วย แล้วสุดท้ายเขาก็เลือกวันหนึ่ง โดยถือโอกาสตอนที่ไม่มีใครเห็นนำร่างของอาอ้ายไปทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำสือสุยเคอ หลังจากอิงหงก่อเหตุแล้ว เขาก็ไม่ได้หลบหนีในทันที แต่กลับคิดหาวิธียึดทรัพย์สินของผู้เคราะห์ร้าย แต่เขานึกไม่ถึงว่าลูกสาวของอาอ้ายจะสนิทกับแม่มาก ถึงตอนนั้นลูกสาวกับแม่จะแยกกันอยู่คนละบ้านแล้ว แต่จู่ๆพอแม่ขาดการติดต่อไป ลูกสาวก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดังนั้นลูกสาวสองคนจึงมาหาอิงหง แล้วในตอนนั้นจู่ๆอิงหงก็เกิดความคิดอันชั่วร้าย ในวันที่ 4 กันยายน อิงหงซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองไถจง ตั้งใจเดินทางไปเมืองหนานโถ แล้วนัดพบกับลูกสาวคนเล็กของอาอ้ายตามลำพัง อิงหงบอกลูกสาวคนเล็กของอาอ้ายว่า ช่วงนี้อาอ้ายไปเที่ยวที่อื่น แล้วเขาก็ชวนลูกสาวคนเล็กไปฝังเข็มเสริมความงาม เนื่องจากเธอรู้จักคุณอาคนนี้มาตั้งแต่เด็ก แล้วเมื่อหลายเดือนก่อน พวกเขาก็เคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน ลูกสาวคนเล็กจึงไม่ได้สงสัยอะไรมาก และกลับบ้านไปกับอิงหง พอมาถึงไถจง อิงหงก็โกหกลูกสาวคนเล็กอีกว่า ก่อนจะไปเสริมความงาม ต้องกินยาบำรุงก่อน ลูกสาวคนเล็กจึงดื่มยาจีนที่เขาเตรียมไว้อย่างว่าง่าย แล้วอิงหงก็ใช้วิธีเดียวกันในการจัดการร่างของลูกสาวคนเล็ก พร้อมทั้งนำไปแช่ในช่องแข็ง หลังจากนั้นไม่กี่วัน เขาก็ใช้วิธีเดียวกัน หลอกลูกสาวคนโตของอาอ้ายมา และทำร้ายเธอด้วยวิธีการเดียวกัน จากนั้นอิงหงก็นำชิ้นส่วนร่างของทั้งสองคนไปโยนทิ้งไว้ในทะเลสาบสุริยันจันทรา เดิมทีเขายังคิดว่าชิ้นส่วนร่างกายพวกนี้จะไหลไปตามกระแสน้ำจนลงสู่ทะเล แต่อิงหงก็นึกไม่ถึงว่า เมื่อก่อนทะเลสาบสุริยันจันทราเคยถูกปรับปรุงให้เป็นอ่างเก็บน้ำสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า ด้วยเหตุนี้จึงมีตะแกรงลวดหนามกั้นบริเวณท่อระบายน้ำเพื่อกรองเศษขยะบางส่วน ดังนั้นชิ้นส่วนร่างกายเหล่านี้จึงถูกกักเอาไว้ และจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ในช่วงนั้นเจ้าหน้าที่ของทะเลสาบสุริยันจันทรา จึงเปิดประตูระบายน้ำพอกระแสน้ำมีความเคลื่อนไหว ชิ้นส่วนร่างกายบางส่วนจึงลอยขึ้นมา ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ หลังจากเหตุแผ่นดินไหว อิงหงก็มีความคิดที่จะส่งข้อความไปหาครอบครัวพาน เขาหยิบโทรศัพท์ของอาอ้ายออกมา แล้วให้นางสาวชุยที่เป็นแฟนสาวปลอมตัวเป็นอาอ้าย ก็เลยมีเหตุการณ์ที่แม่ของครอบครัวพานได้รับโทรศัพท์แปลกๆสายนั้น ตอนที่อิงหงสารภาพความผิดทั้งหมด เขาแสดงท่าทีอวดดีมาก ดูไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย ตอนที่จำลองเหตุการณ์ เขายังมีท่าทีนิ่งสงบ จนถึงขั้นส่งเสียงหัวเราะเป็นครั้งคราว พอเผชิญหน้ากับสื่อ เขาก็ไม่ได้ปิดบังหรือหลบเลี่ยงเลย แถมยังข่มขู่ด้วยว่าจะตอบโต้นักข่าวที่สะกดรอยตามเขาเพื่อรายงานข่าว เขาบอกกับครอบครัวของผู้เคราะห์ร้ายว่า ตอนนี้จะให้เขาพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคำขอโทษ ทุกอย่างล้วนเป็นคำพูดไร้สาระ ความผิดที่ผมก่อไว้คงต้องถูกลงโทษประหารชีวิตแน่นอน ผมไม่มีอะไรต้องกลัว แล้วเขายังตอบกลับตำรวจถึงสาเหตุที่ทำให้ตัวเองถูกจับกุมอย่างโอ้อวดว่า เป็นเพราะเขาจัดการได้ไม่สมบูรณ์แบบ บทสรุปของคดีเป็นไปตามที่อิงหงคาดไว้ เขาถูกตัดสินประหารชีวิตในปี 2001 เมื่อต้องเผชิญกับการประหารจริงๆ จู่ๆอิงหงก็เริ่มรู้สึกกลัวจนหัวหด ในแต่ละวันเขาเริ่มสารภาพบาปกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป ท่าทีของเขาแตกต่างจากในตอนแรกอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่ว่าตอนนี้เขาจะสำนึกผิดอย่างไร ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโทษประหารได้ ต่อมาอิงหงก็ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2001 ตราบใดที่หายนะยังมาไม่ถึงตัวเอง คนคนนี้ก็คงไม่มีทางรู้สึกกลัว ตอนพิจารณาคดี อิงหงมีท่าทางอวดดีมากขนาดไหน เมื่อถึงตอนที่ประหารชีวิตจริงๆ เขาก็มีความกลัวมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะไม่ทำเรื่องที่จะทำให้ตัวเองเสียใจในภายหลัง ก่อนจะทำอะไรต้องพิจารณาให้ดีว่าสามารถแบกรับผลลัพธ์ที่จะตามมาได้หรือไม่ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและสนับสนุนกันมาตลอด ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ